สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Harper Hunter พาเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนไดโนเสาร์พัทยาครับ มีอะไรบ้างไปชมกันเลย
ไปดูไดโนเสาร์ค่ะ
Harper Hunter พาเที่ยวหน่อย
ป้าหนูกลัวนั้นน่ะ
ไหนครับ นู่นเลยเหรอโอ้โห ไข่โผล่มาจากไข่กันเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเด็กๆเย้ เอาไปครับ
ไปดูกันค่ะ ไปเราไปขี่ไดโนเสาร์กันดีกว่าปะ
ห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายมือนะครับถ้าถอยด้านขวาข้างในห้องแอร์ห้องนี้นะครับ
อ้าวด่านแรกเจออะไรครับผม
เจอไดโนเสาร์หนึ่ง
อุ้ยฮัปเปอร์ตัวนี้ยาวมากเลยคอยาว
ร้ายปะ กินพืชหรือกินเด็ก
ตัวนี้ตัวอะไรลูก
ตอนนี้เมื่อก่อนหนูจำชื่อได้หมดเลย นี่ไง อาร์เจนติโนซอรัส
อ่านสิลูกนะซิลินทอน
อาร์เจนติโนซอรัส วันนี้พี่ป้าเจ็บขา
เย้เย้เย้น่ากลัวน่ากลัว
<laughs> น่ากลัวน่ากลัว
นี่
ก็ไม่น่ากลัว
ไปดู
ตัวนี้อะไรลูก
สิรินธร
สิลินทร
ธนาโคราช
โคราชเอ็นซีเหรอ
นี่มันเจอที่ประเทศไทยนี่ลูกเห็นปะของชาติไทย
ป๋าเห็นตัวเล็กตัวน้อยอยู่ในป่าด้วย
ไปดูอนุบาลกันดีกว่า
นู่น
ราชสีมาด้วยมาฮันเตอร์มาจูงมือกัน
นี่อุ๋ย ซอรัส มาจากไทยของ แล้วมันอยู่ประเทศอยู่จังหวัดอะไรใคร
อันนี้เขาเจอในประเทศไทยนะลูก
ราชสีมาซอรัสสุรนารีเอ
ราชสีมาซอรัส
จากประเทศไทยแลนด์
ไทยแลนด์ส่งเข้าประกวด คอยาวครับสูงไหมลูก เห็นเขาบอกว่าเขาทำขนาดเท่าของจริงเลยนะ
โอ้เหรอ ยอดอ่ะ อาร์เจนติโนซอรัสเปอร์ ถ้าเราโดนมันกินนี่มันไม่อิ่มนะเนี่ย ไม่ อันนี้ไม่กินเด็ก อันนี้กินพืช
เดี๋ยวบอกทำขนาดเขาของจริงเลยนี่ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ไหนมันกินอะไรอยู่ มันกินใบไม้ไงลูกนั่นน่ะ เห็นใบไม้ป่ะ
ได้ยินเสียงไหมฟังเสียงสิ
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับเปอร์
นี่มีหางด้วยมี
ไปดูนี่ไปดูดิตัวนี้
เหมือนเต่าไหม
โรงแรมมันนั่นน่ะนั่น
โอ้
ไปดูนี่ก่อนไปดูนี่ก่อน
มีลูกด้วยหัวดูหัว ตัวเล็กหัวขยับหัวด้วย
มันเหมือนเต่าไหม
ตัวเล็กหัวขยับด้วยนะลูก
ขนด้วยอ่ะ มีขนด้วยนะ เสียปะเนี่ย มีขนด้วยอ่ะ นี่มันสายหางได้
สั่นหัวสั่นแล้วฮาเปอร์
อันนี้พยายามที่จะแบบ
น้องเราอ่ะ
มันกระดิกหาง
อันนั้นที่แหลมๆน่ะ
ที่แหลมแหลมมาหลังมันแหลมเนาะ
น่ารักมากเลยมันกระดิกหูได้ด้วยอ่ะ
ฟังเสียงสิ
มันส่ายหัวนะบอกไม่ได้นะไม่ได้
ฟังเสียงสิ
ทำดีนะเนี่ย
มันร้องยังไงฮันเตอร์
ร้องไงร้องไงร้องแข่งมันดิ ร้องแข่งสิ
อันนี้ไม่น่ากลัวนะ
อันนี้ไม่น่ากลัวนะ
เด็กน้อยใช่ไหม
อันนี้หัวเราะ
<laughs>
ตัวเท่าเราเลยใช่ไหม
สเตโกซอรัส
มีแหลมๆด้วยใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยตัวนี้เสียงดุครับ
ว่ามันเดินผ่านอ่ะเริ่มมันขู่ได้ด้วยอ่ะ
อันนี้ดงสเตโกซอรัสนี่นา
ตามันเขียวเลยอ่ะมันโกรธใครเนี่ยตาเขียวเลย เตอร์มันแลบลิ้นหน่อย
จับมือกันจับมือกันจะ
มันดีนะเนี่ย ว่าเพราะมันเดินผ่าน มันมีเซ็นเซอร์
เออมีเซ็นเซอร์ใช่เดินเราเดินเข้าใกล้ปุ๊บ ดังเลยดังเลย ไป แล้วเดินไปตามทาง
เดินไปฮาร์เปอร์อยากดูอะไรฮาร์เปอร์เดินนำไปเลยลูก ไดโนเสาร์มีกี่ตัวครับ อู้ทำไมตัวนี้เขามันยาวจังเลยครับ ตัวนี้มีชื่อว่า ไทเจราทอปหันหน้ามาหน่อย ชูนิ้วด้วยนะไทเจราทอป
โอ้โหมันสุดยอดเลยนะเด็กคนเนี้ย
พี่เปิ้ลชูนิ้วด้วยไทเจราทอป เย้ โอ้โหเต้นด้วยล่ะ เต้นด้วยล่ะ ไททันไดโนโซรัสเล็ก
ไทแลนโนซอรัส
นี่ไทเทราทอปอีกตัวหนึ่ง
ไท
เท่กว่า
เท่กว่าไหม
นี่น่ากลัวมากเท่ด้วย น่ากลัวเนาะ มันกินหญ้า
มันกินพืชตัวนี้นะกินพืช
ตัวนี้มันกินหญ้าเหรอกินพืชเหรอ
เขาใจดีตัวนี้เขาใจดี
เห็นฟันมันไหมเห็นฟันมันดีนะกระพริบตาได้ด้วยอ่ะ ข้างนี้ไม่กระพริบตาป่ะป๊าข้างนู้นกระพริบตา ไงไดโนเสาร์มันเอามืออย่างนี้จับไหม ไอศครีมค่ะน้ำหนึ่งนะคะ ขยับได้ด้วยอ่ะ
เออเจ๋ง
ฮันเตอร์มันขยับเรื่อยๆมีขนน่ะ
ขยับปาก
เออนี่ไงมันเป็นบรรพบุรุษของค้างคาวป่ะลูก
<laughs> ไปครับ
ไปครับ
คาเวเนเตอร์ คอนคาเวเนเตอร์ โอ้ไดโนเสาร์ครับ ขยับปากได้ด้วยนะมันมีเสียงด้วย
มันคนละตัวกัน
ดู พริบตาได้ด้วยอ่ะก็จิ๊บชอบมันเจ๋งตรงกระพริบตาได้เนี่ย
ลงนั้นแหละ
มันคนละตัวกันโตซอทอซอท็อปเนี่ย
มันคล้ายๆแล้วมันต่างกันยังไงวะเนี่ย อ๋อแสงมันใหญ่โตซอระท็อป สุดอ่ะ
ตายแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
บาริออนิกมาแล้ว ระวัง
ขยับเองได้อะ
มันมีฟันแปลว่ามันกินเด็ก
ตัวนี้อะไรครับ คาโนทอรัส
ไปดูแขนมัน
แขนสั้นมากเลยใช่ไหม
แขนเล็กมาก
แขนเหมือนตอนหนูว่ายน้ำหรือเปล่า
ตัวกันเหรอ มันคนละตัวกัน
โอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้อะไรครับ คาโนทอรัสตัวเดียวกัน
อ้าว ฝาแฝดพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย
นี่ตัวนี้หน้าตาเป็นมิตรมากเลยเนี่ยดูเห็นปะ
ไม่อยาก
อูโรทอรัสครับ
ไม่มีฟันมันกินพืชกินอ๋อไม่มีฟันมันกินพืชเหรอโอเคป้าอุ๋ยเจ๋งมาก
ถ้าตัวใหญ่กินต้นไม้ใหญ่
ใช่เขาเรียกกินยอดไม้ลูกใช่ไหม
กินต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะ โอ้โห
ใช่
ข้างบนยอดเลยสุดยอด ไทเรโนโซรัสเร็ก
เออจริงมันเป็นตามตัวนู้นด้วยเนาะ
วิธีการเล่นคือต้องขุดให้มันเจอกระดูกมันหนุกกระดูกมัน มันมีที่ล้างมืออยู่ตรงฮันเตอร์ฮันเตอร์ฮันเตอร์
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไปตรงนู้นต่อไปตรงนู้นต่อ
ป้าหนุนไปตรงป้า น้องเนี่ยน้องเจออะไรไหม
น้องเจออะไรบ้างครับน้อง
อันนี้ไงใช่ไหม
เจอโครงกระดูกอะไรบ้างครับ
มีอีกนี่ไงมีอีกที่สุดแล้วอยู่ตรงนู้น น้องมาดูซิที่ป้าเจออะไร
อันนี้พี่น้องก็ขุดกระดูกไดโนเสาร์กันนะครับ
มันหมดสิ้นสุดแค่ตรงนี้ นะหมดแล้ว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 นะหมดแล้วหมดแล้วโอเค หมดแล้วหมดแล้วครับ no หมดแล้วครับ
มาแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
มันจะกินขวดเข้าไปเลยอ่ะ
<laughs> เอาตัวเล็กอีกตัวอีกตัวมั่งอีกตัวหนึ่งมั่ง
หมดแล้วหมดแล้วไปเอาไปคืนขวดพี่เขา เอาไปคืนขวดพี่เขา เดินดีๆ
คนละนิดคนละหน่อยนะ คนละนิดคนละหน่อย
บ๊ายบายเขาก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายนะ ฮันเตอร์มาดูแล้ว
อ่ะ
ฮันเตอร์อยู่ไหน
แม่จับให้ดูก่อนนะแม่จับคอให้ดูก่อนนะ
โอ้ยแพะหรือหมาเนี่ยตัวนิดเดียว
เออเห็นไหมเขานิ่งนะเก่งไหม <laughs> มันแก่ตรงไหนไม่เห็นเลยค่ะ รักไหมรักไหมตัวนี้รักไหม
น่ารักนะได้นะ
ตัวนี้รักอ่ะ ตัวนี้เขาเด็กดีเนาะไม่ตะกาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่เยี่ยมมาก
เย่ให้ต่อเร็ว มาแล้ว
อ่ะพี่ป้ามา อ๋อเป็ดก็กินอ่ะ เดี๋ยวดัน อ่านะลูกเอามาเอาพี่เป้ามา ค่อยๆค่อยๆลูกเดี๋ยวมันจะหกลงพื้นหกลงพื้นแล้วเสียดาย
แก๊บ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 ไปอาหารเป็ดกันครับ ฮันเตอร์งูเร็ว
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
เที่ยวตัวนี้นะ ว้าว Are you ready? บิดอย่างเดียว บิดเลย ผ่อนเบรกก่อนลองเบรกดูก่อน บิดแรงๆ โอ้พี่ขับซิ่งเลยเหรอโอ้ วนรอบใหญ่มั่งรอบใหญ่มั่งล้อขอบล้อขอบขอบนอก น้องตามพี่ไปน้องตามพี่ไป bye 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 บาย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 มั่งไงบายบาย บายบายน้องบายบาย ไทเลโนซอรัส บายบาย
มือน้องเล็กเนี่ยมือน้องใส่ไม่ขยับไม่ได้ไม่ได้
แต่มือนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ไหนน้องใส่นี้นี่ขยับได้ไหม
ถือดีๆถือดี
หนูไม่ถนัดเลย
ลองตัวนู้นให้น้องลองเฉย
ๆน้องลองก่อนน้องลองก่อน
ๆไม่ขยับงั้นเอาตัวนี้
ตัวนี้เท่กว่า
งั้นเอาเป็นที่มันเป็นถุง
เอาบ๊ายบายไดโนเสาร์
จะกลับแล้วนะคร
กลับัแล้วนะบ๊ายบายค่ะ
บบายบาย บายบายเดินไปตรงไปเดินตรงไป